ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พาไปชมเลยค่ะ มีอะไรบ้างคะ
นี่นะคะก็คือเต๊ะหนึ่งเอาไปสองเอาไปสับอะไรนะคะแล้วก็จะเอาเข้าไปนะคะ เห็นไหมนะคะ
ไหนคะ โอ้โห
นี่ค่ะ
กว้างมากเลย
ใช่เอาไว้วิ่งได้นะคะ
วิ่งได้ไหนลองวิ่งโชว์สิคะ
วิ่งได้นะคะแบบเนี้ย
โอเค
ทำแบบนี้ได้เด็กอู่ ให้ชมมวยเลยนะคะ
ไปทางอื่นพาไปชมทางอื่นบ้างค่ะ
ได้ค่ะเอาไป ค่ะแล้วต่อไป เราเข้าถึงแล้วก็ต่อไปเราก็จะเข้า มึงมา
ไหน
ทำไมค่ะไม่
โอ้ยทำไมมันมืดจังเลย อุ้ยมีสัตว์มีตุ๊กแก
ไม่จะกลัวดุกเก
นั่นไง อีกพาไปดูคิงคองหน่อยค่ะ อยู่ไหนคะคิงคอง
โอ้ยเนาะ นี่ค่ะคือจะ กีโคนะคะ นี่ค่ะกีโค กีโคตัวใหญ่เลยค่ะ ไหม
อันนี้เป็นพ่อหรือแม่คิงคองอ่ะ
พ่อคือพ่อ อันนี้คือลูกอันนี้คือพ่อค่ะ
อ๋อพ่อเหรอคะ แม่หายไปไหนอะคะ
แม่ไม่มี
น้องมีน้ำตกด้วยพาไปดูน้ำตกหน่อยค่ะ นี่พามาดูน้ำตกนี่ไง
น้ำตกลูก
น้องจักรยานน้อย ขี่ให้ดูหน่อย
ค่ะก็ยังเราได้
โอ้โห พี่แห้งเอามอไซค์เลยเหรอครับ
ว่า มา
ใช่ มันมีแครอท
นมค่ะ
เอานมให้แพ้ใช่ไหมอ่ะ จ่ายตังค์ด้วย ไป จ่ายตังค์ด้วยครับลูก ป้อนตัวนี้ก็ได้เนี่ย ป้อนอะไรมันหิวเนี่ย
น้องน้องอย่าถอยหลังสิ
อย่าถอยหลัง
ก็หาจากมาหาน้องใกล้อ่ะ
ก็มันจะมากินแครอทไงน้อง
ใช่ น้องถอยหลังมันก็นี้สิลูก
พี่เบิ้ลแล้วนะ
น้องต้องตัวอื่นแล้วแหละ มันกำลังกินอยู่
เฮ้ยหมามี อาอยากกินอะไรอ่ะ
ไปเอามาให้มัน โอเค
เย้ เย้
โอ้เก่งมาก
ตัวนั้นมันอ้วนนะ มันมาเที่ยวเฮ้ยน้องข้างในนั้นมีอีกตัวนึง
ตัวนี้หมา
เอามา
ข้างในนั้น
ไปด้วย
เปลี่ยนตัวอื่น
ไปใกล้ๆหน่อยสิพี่เบิ้ลน่ะ น้องเอานมให้มันไหมคะ เอาไหม
นี่เดี๋ยวจับให้
ให้พี่แบมอันนี้ช่วยแบมช่วยน้องสิ
นี่มันตามมีไปอ่ะ
ใช่พี่เบิ้ลไป เอาหญ้าไปให้มัน ดึงไป โอ้ย อย่าเอาหญ้าให้มันเลย
อย่าถอยหลังเยอะนะตกน้ำนะ
อ่า
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ พระเจ้าอวยพรนะครับ บาย